ตอนนี้ผมอยู่ที่เครื่องตรวจมวลสารนะครับ อยู่กับพี่เชษฐ์นะครับพี่เชษฐ์เป็นอีกหนึ่งกรรมการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เชษฐ์ครับเอ่อเครื่องตรวจมวลสารเนี่ยตรวจอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าก็จะดูตรวจนะครับก็จะดูว่าถ้าอย่างเป็นว่ามวลสารนะพระเขาประกอบด้วยอะไรบ้างถ้าเป็นเนื้อโลหะก็จะดูว่าเออเป็นทองเป็นเงินเป็นอัลปาก้าอะไรพวกเนี้ยครับแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะเออเนื้อผงเนี่ยก็จะดูว่าเออมันเป็นแคลเซียมเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอ่าซิลิคอนเป็นพวกแร่ว่านอะไรพวกเนี้ยมันจะแยกได้อะครับแต่ว่าการเช็คพระเนี่ยเราจะไม่ได้ดูอย่างนี้อย่างเดียวเราต้องไปดูอย่างอื่นรวมกันด้วยอย่างเช่นว่ากล้อง พัน เอ็กซ์ หรือว่าดูเนื้อหามวลสารของที่กรรมการด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็มีค่าบริการในการตรวจเช็คไหมครับ
อ่าองค์ละสามร้อย สามร้อยนะครับ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทครับ
ครับท่านใดสนใจนะครับ ตรวจหามวลสาร ตรวจธาตุโลหะ โลหะธาตุต่างๆ เครื่องนี้สามารถตรวจได้ปริ้นออกมาเป็นกระดาษออกมาให้เลยนะครับ เป็นรายงานนะครับ ก็มาติดต่อได้ภายในงาน สามร้อย บาท เตรียมแบงค์แดงมา สาม ใบ คุณได้ตรวจพระไปเลย และคุณจะได้รู้ว่าพระคุณเป็นยังไง เรามาติดตามต่อไปในงานมีอะไรบ้างไปดูครับ